เป็นไงครับหน้าที่ไหนนะเขามาเรื่อยนะครับ
เออเขามาเรื่อยๆกันนะเขามาเรื่อยๆขี้เขาขี้เห็นไหมหนาวเนาะ
<laughs> อันนี้มาเบิ้งงัวป่ะครับ โอ้มานี่
ก็คือซื้อง้อไปเลี้ยง
อ๋อเนี่ยก็รอจากน้อยครับเดี๋ยวเขามาเรื่อย
คนสิซื้อง้อไปเลี้ยงเนาะ
อ๋อครับ
ผู้งามเนาะ
ครับครับ
พี่อันนี้ผู้งามเนาะ
มาจากไหนครับนี่
พูดนะจากบ้านไหนเหรอ บ้านดงสวรรค์บ้านดงสวรรค์
ป้า มาจากดงสวัสดิ์เลยนะครับเนาะ
พูดนะโอ้ยทั้ง
โอ้มานี่มาเบิ้งงัวกันนะครับ
ใส่ทั้งทองใส่เงินเต็มกระเป๋า
<laughs> ครับ
พูดนะเออ
เดี๋ยวเขาเบิ้งข้างในกันครับ นี่ครับพี่น้องเพื่อนเขามาเรื่อยๆนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็มีควายมีงัวเขามาเรื่อยนะครับ
บ่มื้อนี้บ่ได้ขา
โอเคนะครับเดี๋ยวเขาจะไปเบิ้งราคาข้างในกันนะครับ สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับมื้อนี้นะครับพบกันอีกแล้วนะครับเสาร์วันศุกร์นะครับ ทุกวันศุกร์นะครับตลาดนัดโคกระบือนะครับ สหายเขิ้งนะครับบ้านเก่ากลอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับมื้อนี้กสิพาพี่น้องนะครับมาเบิ้งราคางัวราคาควายนะครับอยู่ตลาดนัดเพิ่นนะครับ มื้อนี้ก็ส่งบางตาแน่น้อยนะครับพี่น้องครับ มีงัวมีควายเข้ามาบ่หลายนะครับคันผู้ใด ที่มีงัวมีควายนะครับก็เอาเข้ามานะครับมาเยี่ยมชมมาแลกเปลี่ยนซื้อขายกันได้นะครับที่ตลาดนัดเพิ่นนะครับ อยู่บ้านเก้ากอยกุกกะซูนะครับอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมื้อนี้กสิพาเขาไปสอบถามราคางัวราคาควายกันเช่นเคยนะครับกสิพ่อมีให้พี่น้องได้เลือกชมกันอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาพี่น้องเข้าไปข้างในกัน ครับพี่น้องครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งราคางัวกันก่อนนะครับอันนี้จากพ่อนะครับนี่
พ่อคำไพ
พ่อคำไพ่คือเรานะครับมือนี่เพิ่นเอางัวมา2 ตัวนะครับ เดี๋ยวสิมาเบิ่งงัวมีงัวผูกงัวแม่พ่อ งัวผูกับงัวแม่นะครับสิเปิดตั้งไหนครับเนี่ยพ่อ
ว่าแม่เท่าไหร่ตัวแม่น่ะน้อง ตัวแม่32
งัวแม่นี่32นะครับ
ตัวผู้42
งัวผูนี่42โอ้งัวผูงามอีกแล้วนะครับมื้อนี้เพิ่นเอางัวงามมาอีกแล้วนะครับ เปิดไว้42ครับงัวผูตัวนี้นะครับให้พี่น้องเบิ่งลักษณะท่าทางกันก่อนนะครับ โอ้สวยครับพี่น้องงัวผูตัวนี้ นี่ครับพี่น้องครับผู้ใดอยากได้งัวผูตัวนี้ไปเป็นพ่อพันธุ์นะครับ นี่ครับสวยงามนะครับนี่ รูปร่างลักษณะท่าทางนะครับบั้นท้ายขายังไงดีนะครับ นี่อันนี้เขาบริจีนป่ะครับนี่ เขายังบริจีนะครับ สลับงัวผูตัวนี้นะครับ เพิ่นเปิดไว้ที่42นะครับ เอาไว้เป็นพ่อพันธุ์ได้เลยนะครับนี่ครับลักษณะท่าทางสวยงามนะครับ ส่วนแม่นี่เปิดไว้32นะพ่อเนาะ แม่นี่เพิ่นเปิดไว้32นะครับ นี่ครับพี่น้องครับสลับงัวคู่นี้นะครับงัวแม่นะครับเปิด32แล้วก็งัวผูนะครับเปิด42นะครับโทรมาต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับพ่อคำไพ่นะครับบอกเบอร์พี่น้องไว้นะครับพ่อ ครับ ครับ
085-643-1915
พ่อคำไพ่บ้าน
น้ำกง
น้ำกงหินห้าวนะครับอำเภอสุวรรณคูหานะครับโทรไปต่อรองราคาเพิ่นได้นะครับ เพิ่นก็มีงัวงามเข้ามาทุกทิศนะครับสำหรับพ่อคำไพ่นะครับแม่นี่นะครับ32กับงัวผูนะครับ42นะครับมันเปิดไว้นะครับ2ตัวมื้อนี้สำหรับพ่อคำไพ่นะครับผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับพ่อคำไพ่นะครับเดี๋ยวเราสิไปถามราคาควายราคางัวกันข้างในกันนะครับมื้อนี้กับพี่น้องก็เริ่มเข้ามาเรื่อยแล้วนะครับนี่ ตอนแรกส่งบางๆครับแต่ว่ามันนี่6ล้อเริ่มเข้ามาเรื่อยแล้วนะครับ มูลาแม่ดำตัวนี้ครับพี่น้องครับ หางสวยนะครับหางยาวในพุ่มหางนี่โอ้สุดยอดเลยครับ เอาไป ขุนเอาไปต่อยอดกันได้ครับนี่สำหรับแม่มูลาตัวนี้นะครับผู้ใดมักสายมูลานะครับดำสวยนะครับอันนี้ครับพี่น้องครับมาเบิ้งราคาควายกันนะครับของพ่อครับนี่
พ่อสมานครับ
พ่อสมานจากทางไหนครับ
ตัวปาดมันก็ดีสูงหลาย
<laughs> มาเบิ้งควายตัวนี้กันนะของพ่อสมานนะครับควายดำใหญ่สูงใหญ่เลยนะครับนี่ ครับเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นวัดความสูงให้พี่น้องเบิ้งกันก่อนนะครับ สูงประมาณเท่าไหร่พ่อ
โอ้ย142ครับ
142ครับควายตัวนี้นะครับ142บวกนะครับสำหรับควาย
ยังต่ำ142
140บวกครับนี่
140โอ้ย สูงหลายสูงหลาย
142บวกนะครับเนาะ
ครับผม
สำหรับควายตัวนี้นะครับมาเบิ่งควายแม่ตัวนี้นะครับควายแม่ดำตัวนี้นะครับของพ่อสมานนะครับ สูง140บวกครับพี่น้องครับ142นะครับประมาณ142เพิ่นวัดให้เบิ่งกันแล้วนะครับเมื่อกี้นะครับสำหรับควายของพ่อสมานครับควายแม่ตัวนี้โอ้สูงใหญ่ครับ นี่ครับเขาก็งามครับ พ่อจะเปิดไลฟ์ในพ่อ
45,000ครับ
45 45,000ครับพี่น้องครับสำหรับ ควายแม่ตัวนี้นะครับ สูง142นะครับเพิ่นเปิดไปที่45,000นะครับโอ้พุ่มหางบักไงเลยพ่อ โอ้งามงามงาม นะครับเอาไปต่อยอดเอาไปคุ้นเอาไปให้มันเต็มได้อีกนะครับ
แม่นมันเต็มก้อนเพราะว่ากล้วยหัวก็แยกลูกมา
อ๋อครับ
มันได้จอยอยู่
นี่ครับมันคันเอาไปต่อยอดเอาไปคุ้นให้เต็มนี่เป็นแม่พันธุ์ที่ดีเลยนะครับสำหรับแม่นี่นะครับ พี่น้องเอาไปนี่คุ้นได้เต็มเลยครับสำหรับแม่นี่นะครับเปิด45นะครับต่อรองราคากันได้พ่อเนาะเอาพ่อมาบอกเบอร์พี่น้องไหมเนี่ยเอาเราไม่ก่อนเรา
โอ้เราไปก็ ไปยกเราปะ
นี่ครับสำหรับแม่นี่ของพ่อสมานนะครับพ่อเปิดเท่าไหร่ก็พ่อ
ฮะ
เปิดเท่าไหร่ก็
เปิด 45,000ครับ
45,000โอ้ราคาดีครับสำหรับแม่นี่เอาไป
45,000เสียค่าน้ำมันอยู่แม่นมาเอาก็เสียค่ารถ
สำหรับผู้ใดที่สนใจนะครับแม่นี่นะครับโทรมาที่ได้เบอร์063นะครับ807 9901นะครับ063 807 9901พ่อสมานนะครับอยู่อำเภอเมืองนะครับเนาะ
ครับผม
หนองบัวลำภูนะครับสำหรับแม่นี่นะครับสูง142นะครับนี่ครับโอ้พุ่มหางบักไงเลยครับพี่น้องคุณนะ
มาฐานเลยครับมาฐานเลย
ป๊าดนะครับสวยงามนะครับ45,000ราคาดีนะครับสำหรับแม่นี่นะครับเอาไปต่อยอดเอาไปคุ้นได้อีกนะครับสำหรับผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองกับพ่อสมานได้นะครับ45,000นะครับ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งควายแม่นี่กันเนาะ โอ้นี่พี่มาจากไหนครับนี่
เก้าก้อย
จากเก้ากอยบ้านห้อยเนาะ อ๋อมื่อนี้เอาแม่นี่มานะครับ อันนี้แม่นี่สูงเท่าไหร่
สูง135 36น่ะจ้ะ
135 36นะครับเนาะ
จ้ะ
ไอ้ท้องม่านไปครับนี่
ม่านแล้วนมไข่แล้ว
ไอ้พ่อมันบ้านเขาเนี่ยเนาะ
จ้าพ่ออยู่บ้าน
โอ้ครับสวยครับแม่นี่นะครับสูง130 135เนาะ
35 36
135บวกนะครับพี่น้องครับสวยงามนะครับตาแต้มแก้มจ้ำนะครับ โอ้นี่ครับสวยครับแม่นี่นะครับสูง135นะครับทองม่านนะครับมันจะประมาณถึง
มันใหญ่แล้ว
มันใหญ่แล้วเนาะ
บ่5-6 เดือนแล้วบ่
โอ้มันใหญ่มันแก่แล้วนะครับเอาให้พี่น้องเบิ่งก่อนนะครับ ลักษณะท่าทางกันของแม่นี่สูง135ครับสวยงาม นะครับ นี่พี่น้องครับสำหรับแม่นี่นะครับพี่เปิดอะไรครับ จะเปิดเท่าไหร่ครับ
เปิดไว้75,000จ้ะ
75,000ต่อรองราคาได้เนาะ
จ้ะ
โอ้สวยงามนะครับราคาดีพร้อมนะครับสำหรับแม่นี่นะครับสูง135นะครับเปิดไว้75นะครับแม่นี่ ของพี่นะครับนี่
พี่ตุ๊กจ้ะ
พี่ตุ๊กบ้านเก้ากอยนะครับ
บ่จ้ะอยู่ตำบลเกากอยอยู่บ้านนาสมใจ
อ๋อน่าสนใจเลยเก้ากอยไปเนาะ
แม่นจ้ะ
อ๋อครับผมเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
095
ครับ
034 2482
อีกรอบนึงครับพี่
095 034 2482จ้ะพี่ตุ๊กจ้ะ
พี่ตุ๊กบ้านน่าสนใจนะครับเปิดราคาแม่นี่นะครับทองม่านนะครับประมาณ5-6 เดือนนะครับแม่นี่นะครับสูง135นะครับ เพิ่นเปิดไว้75นะครับต่อรองราคากันได้นะครับโทรไปต่อรองราคากันได้โอ้ราคาดีครับ สำหรับแม่นี่ ควายงามนะครับคนก็งามนะครับนี่ ครับพี่น้องครับสำหรับแม่นี่นะครับ เอาไปต่อยอดกันได้อีกนะครับสำหรับแม่นี่ทองม่านนะครับประมาณ5-6 เดือนนะครับ <laughs> ผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองราคากับพี่ตุ๊กได้นะครับบ้านน่าสนใจนะครับเปิดไว้75นะครับสำหรับแม่นี่นะครับ นี่ครับพี่น้องครับเดี๋ยวมาเบิ้งควายแม่สาวตัวนี้กันก่อนครับควายน้อยตัวนี้นะครับเนาะจากของพ่อสนิทนะครับเนาะเอาระวังรถพ่อ รถข้างหลังครับระวังรถข้างหลัง เนี่ยนะครับพี่น้องเพิ่นกลับมาเรื่อย เดี๋ยวเรามาเบิ้งควายของพ่อสนิทกันก่อนนะครับพ่ออยู่บ้านนะครับ
อยู่คนจีน
กุนจีเนาะพ่อเนาะพ่อสนิทกุนจีนะครับ มื้อนี้เพิ่นเอา ควายมาเปิดนะครับแม่สาวนะครับแม่นี่นะครับ ระวังนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เอาเพิ่นจะถอยเข้ามานี่บ่
รถติดเขานี่
รถที่เขานี่บ่ ได้ให้เพิ่นเข้ามาก่อน อย่าพี่น้องเพิ่นก็เอาควายมาเรื่อยนะครับนี่โอ้มื้อนี้เริ่มหน้าตาขึ้นแล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งควายพ่อสนิทกันต่อนะครับ <laughs> พ่อสิเปิดไว้หลายพ่อ
สามหา
35 35,000ต่อรองราคาหน่อยเนาะ
ก็ร้องได้
สำหรับควายแม่สาวนี่นะครับ นี่ครับพี่น้องให้เบิ่งลักษณะทางกันก่อนนะครับ เปิดไป35นะครับ ต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับแม่น้อยนี่ คันผู้ใดสนใจนะครับเดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรพ่อไปพ่อรอไปแล้วไอ้ที่แล้วนะครับพ่อเพิ่นให้เบอร์บ่ครบนะครับ ไอ้เลข6บ่พ่อเนี่ย
เลขหก
นะครับผู้ใดสนใจครับ061นะครับ0458223นะครับ0610458223นะครับพ่อสนิทกุลกี้นะพ่อเนาะ วันนี้เพิ่นเอาควายมาหน่อยมาเปิดนะครับควายแม่น้อยมาเปิดที่35,000นะครับต่อรองราคากันได้นะครับ <laughs> โอ้นี่ครับพี่น้องครับมื้อนี้นะครับมาอีกแล้วนะครับพอวิชาญบ้านทุ่งโป่งนะครับมื้อนี้เพิ่นเอาควายนะครับ กวักธรณีนะครับเขากวักธรณีนะครับมาสองเลยมื้อเนี่ย
สองเลย
โอ้นี่ครับเป็นควายที่หายากมากๆเลยนะครับสำหรับ ควายเขากวักธรณีนะครับมื้อนี้เพิ่นเอามาสองอันนี้ไอ้นี่ไอ้ม่านไปไหนพ่อ
ม่านเบิดเหรอครับ
<coughs> ม่านทั้งสองเล่นบ่
ทั้งสองเลยครับ
โอ
ตัว้นี้จะออกก่อน ตัวนี้ออกรุ่น ตัวนี้7-8 เดือนแล้วเนี่ย
ครับโอ้ม่านแกตัวนี้ม่านแกแล้ว
ชัดเจนแล้ว ครับชัดเจนแล้วตัวนี้
โอ้นี่ครับพี่น้องครับมาให้พี่น้องเบิ้งกันเขากันครับนี่ครับเขาหายาก
เขาแน่นดีแน่นดีบ่คุ้ยเขาแน่นครับประโยค
เขาแน่นมาครับนี่ เชี่ยงพร้อมครับนี่
ครับเชียงพอครับ
โอ้ขอจับมือครับ
ครับทุกตัวครับเชียงทุกตัว
โอ้พี่น้อง นี่แหละครับพี่น้องครับหายากนะครับผู้ใดเอาไปก็ไปประดับคอกประดับบารมีได้นะครับเป็นให้
หายาก
เด็กน้อยมาเบิ้งได้นะครับนี่ ครับเชื่องพร้อมนะครับสำหรับควายแม่ทั้งสองเนาะ
แน่นมันแน่น เขาบ่แน่นครับ
อันนี้แม่นี่
แม่เบิดครับ
แต่ว่าอันนี้นี่เขา
ร้อนขังหนึ่ง
บ่แน่นครั้งนึงเนาะเพราะว่า
ร้อนขังหนึ่ง
เพิ่นก็แก่ไปแล้วเพิ่นทรงเห็นบ่
ครับ
<laughs> แต่ว่าเพิ่นกับม่านแก่แล้วนี่เอาไปลูกไปต่อยอดได้นะครับ
ม่านแจ้ ต่อยอดได้
เอาพ่อจะเปิดใช่ป่ะเนี่ย
ครับก็จะเปิดดอกเปิดกันที่แพง
เปิดที่แพงเนาะเอาเปิดให้พี่น้องได้เบิ่งด้วยเพื่อพี่น้องอยากได้ไปประดับคอก
ครับ ครับครับ
สิเปิดไลน์มันได้ครับ
ตัวละ500,000
เปิดว่า500,000
ครับ
โอ้นี่
หาว่าได้เลยล่ะ
หาไว้แล้วเนาะ
ครับหาว่าได้
คือคันผู้ใดอยากได้ก็เอาไปประดับฟาร์มนี่คือมาเอาไปเลย
ผมว่าจะขาย
คือว่าบ่อยากขายแต่ว่าคันสู่ราคาได้อยากเอาไปประดับบารมีก็
ก็ไม่ได้ว่า
กับบ่ได้ว่าเนาะ
ครับครับ
500,000คือต่อรองราคากันได้
ครับ
เอาลองเบิ่งครับพี่น้องครับนี่
เพราะว่ามันหาว่าได้แล้ว
ตัวละ500,000นะครับนี่เพราะว่ามันเป็นควายที่หายากแล้วครับสมัยนี้ครับหาเบิ่งยากนะครับ
เขาเชื่องพร้อม
เชื่องนะครับเนาะ
ครับ
นี่ครับพี่น้องครับสามารถจับเล่นจับยังได้นะครับนี่ โอ้ครับพี่น้องครับ
ไว้ไปก็ขึ้นคอกเก่า ไปหากินก็ขึ้นมาหมองเก่า
แมนวะครับพ่อ
ครับแล้วไปจะขายมัน ไม่ได้จับจับคอก
นะครับ ครับนี่ครับเป็นควายที่แสนรู้พร้อมนะครับนี่คือคันผู้ใดเอาไป
ดูตะเขาไปเลยเนี่ยดูตะเขาไปเลยเนี่ย
ครับ โอ้นี่ครับพี่น้องครับเป็น
เขาคอกเองไปเองมาเอง
คือพ่อไปได้มาใส่กัน
โอ้ไปไกลเพราะไปทุกที่
โอ้ยวะ
หามาได้อีกแล้ว
โอ้หาอะไรอีกแล้วเนาะ
ครับหามาได้อีก
เอานี่ครับควายหายากนะครับเป็นควายเขาเรียกเขาอย่างกับ
คอกตัวนี้
กวักธรณีนะครับ นี่ครับแม่สองแม่นี่นะครับเป็นควายที่หายากนะครับ
ม่านเบิดท้องเบิด
คันผู้ใดนะครับอยากเอาไป ประดับฟาร์มหรือว่าเสริมบารมีก็ลองมาคุยกันราคากับพ่อเพิ่นได้นะครับที่จริงเพิ่นก็บ่อยากขายนะครับแต่ว่าเพิ่นก็จะเปิดราคาสูงไว้นะครับเพราะมันเป็นควายที่หายากแล้วก็ทองม่าน
เราไม่จะขายแต่ม่านพร้อม
ทองม่านพร้อมนะครับเอานี่ครับพี่น้องครับคันผู้ใดนะครับสนใจ ควายนะครับกวักธรณีนะครับสองแม่นี่นะครับทองมันม่านนะ ทองม่านได้แก่แล้วนะครับเอาไปต่อยอดหรือว่าเอาไป ประดับฟาร์มประดับบารมีนะครับก็ ลองโทรมาต่อรองราคากับพ่อวิชาญบ้านทุ่งโป่งได้นะเอาบอกเบอร์พี่น้องไว้นะ
083
083 ครับ
350 5786
พ่อวิชาญบ้านทุ่งโป่งครับเนาะ
ครับครับ
โอ้คันผู้ใดอยากเข้าไปเยี่ยมชมอยู่คอกเพิ่นก็ได้นะครับโทรไป ไปชมอยู่คอกตามไปชมอยู่คอกได้นะครับสำหรับควายแม่นี่ตัวละ500,000ครับพี่น้องเอากล้าสู่ราคาเพิ่นก็จะขายให้นะครับนี่ เอาครับพี่น้องครับมาเบิ้งแม่นี่กันนะครับ ให้เพิ่นเดี๋ยววัดเบิ้งก่อนให้พี่น้องเบิ้งก่อน140บ่ฮอดบ่138 138เนาะ โอ้แม่นี่นะครับสูง138นะครับนี่ วัดให้กันเบิ้งกันแล้วนะครับ มาเบิ้งกันเป็นควายแม่นะครับนี่ โอ้รูปร่างสวยงามนะครับสำหรับแม่นี่นะครับสูง138นะครับให้พี่น้องเบิ้งกันก้อนนะครับ โอ้สวยงามครับสำหรับแม่นี่สูง138รูปร่างสวยงามเลยนะครับ สิเปิดไลฟ์นะครับนี่
47
47เนาะ
ครับ
ของ
ของ
พี่
ของพ่อผู้ซอยเอครับ
ผู้ซอยเอนะครับบ้านเดี๋ยวครับบ้านน่าสนใจป่ะ
บ้าน นาสมใจครับ
น่าสนใจนะครับ เปิดไว้ที่47เนาะ
ครับ
เอาบอกเบอร์พี่น้องไหมนะครับ
เบอร์
ครับ ครับ
092-870-1904
พี่เอบ้านน่าสนใจนะครับเนาะ
ครับ
เปิดไว้ที่ 47 47นะครับต่อรองราคากันได้นะครับสำหรับแม่นี่นะครับสูง138นะครับโอ้
ครับ
ราคาดีครับ งามงามงาม นะครับพี่น้องครับผู้ใดสนใจก็โทรไปต่อรองราคากันได้ครับสำหรับแม่นี่ ครับพี่น้องครับเมื่อนี้นะครับก็มีควายมีงัวเข้ามาบ่หลายนะครับผมก็ได้ พาพี่น้องนะครับสอบถามเมื่อกี้ตัวนะครับก็ ส่วนมากจะเป็นควายเนื้อกันนะครับเพิ่นก็บ่เปิดกันเนาะ ถามว่าเพิ่นเปิดเพิ่นบ่อยากเปิดกันนะครับเพราะว่ามันเป็นควายเนื้อกันนะครับ ว่าเดี๋ยวตั้งแต่อาทิตย์หน้าผมก็สิมาอัปเดตให้พี่น้องเรื่อยๆนะครับสำหรับราคาควายราคางัวนะครับ ไฮไลท์ของอาทิตย์นี้ก็คือควายแปลกของพ่อวิชานะครับกวักทอนี่นะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับก็ได้เห็นกันไปแล้วนะครับราคาวัวราคาควายกันนะครับก็เขามาบหลายนะครับสำหรับสัปดาห์นี้นะครับอย่าลืมนะครับท่านผู้ใด อยากเห็น ท่านผู้ใดอยากติดตามราคาควายราคางัวดีครับทุกอาทิตย์นะครับทุกวันศุกร์ครับตลาดนัดโคกระบือสหายเคิงนะครับบ้านเก้ากอยอำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำภูนะครับ มีทุกวันศุกร์นะครับมีนัดกันทุกวันศุกร์ก็อย่าลืมเข้ามาเยี่ยมชมกันนะครับสำหรับอาทิตย์นี้นะครับขอบคุณหลายที่ติดตามรับชมกันนะครับอย่าลืมครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องณัชชาพาเที่ยวไว้นะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ